สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ โซนช่างนะครับ โซนช่างนะอาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยนะครับ พอดีวันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะ เข้ามาเมื่อวานตอนเย็นนะครับ เป็น Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ อี นะครับ แต่เป็นตัว E ที่ไม่ธรรมดานะครับ คันนี้กับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ เป็น สี่ ประตู Prerunner นะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็น สองจุดสี่ อี นะครับ แต่ E ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดายังไงท่านผู้ชมคงเห็นนะครับ โอ้ยชุดแต่งรอบคันเต็มคันเลยนะครับ มีล้อแม็ก มาไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้ารีโวตรงรุ่นหล่อๆนะครับ เป็นตัวชุดแต่งอะนะครับคันนี้นะ เลขไมล์แปดหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ รถเพิ่งเข้ามาถึงบริษัทเพชรยนต์นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ในแบรนด์ Toyota Revo ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ตัวรถเพิ่งเข้ามาก็อาจจะมีรอยนิดนึงนะครับ ตรงกันชนด้านหน้านะครับ ช่วงนี้มีงาน Grand Sale นะครับ เริ่มแล้ววันนี้นะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ใครมองหารถอยู่นะ รีบติดต่อเข้ามาสอบถามผมนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ แคมเปญดีนะครับ ของแถมเยอะนะครับ รถสวยทั้งนั้นนะครับ ชอบคันไหนในบริษัทจิ้มไว้ได้เลยนะครับ แล้วมาคุยราคากันได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้เป็น สองจุดสี่ อี นะครับ ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มี Daytime Running Light นะครับ กระจังหน้าตัวแดงนะครับ หล่อมากนะครับ ดูไฟหน้านะ เป็นโปรเจคเตอร์เหมือนในรุ่นท็อปตัว G เลยนะครับ สองจุดสี่ อี Prerunner ปี สิบแปด นะครับ สวยๆนะครับ ไฟตัดหมอกครอบโครเมียมนะครับ ตัดกับสีดำ gloss black แล้วก็มีคาดสีแดงนะครับ เจ้าของเดิมนี่ตกแต่งมาเยอะเลยนะ มีชุดกันชนด้านล่างมาด้วยนะครับ ชุดกระจังด้านหน้านะครับ ฝารังผึ้งตรงนี้เป็น minor change นะครับ เปลี่ยนใหม่เป็นของแต่งนะ สวยมากเลยนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้าขีบดำเงานะครับ เป็น gloss black มาคันนี้นะ เป็นชุดแต่งของอะไรเนี่ย อะไรฟิลติโน่เหรอครับนะครับ ใครรู้ก็แจ้งได้เลยนะครับ คันนี้นะ เป็นสำนักแต่งไหนนะครับ มีโป่งล้อมาให้นะครับ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านข้างแล้วกัน คันนี้มีสกู๊ปดักลมมาด้วยนะครับ ตรงฝากระโปรงนะครับ เป็นสกู๊ปหลอกนะ ไม่ได้เจาะนะครับ น่าจะแปะไปเฉย เป็นสกู๊ปหลอกนะครับ ราคา ห้าเก้าเก้า นะครับ รถเข้าใหม่นะครับ เป็นสี่ประตูยกสูงนะครับ มีล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด นะครับ ก้านยกนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ เป็นสีทองไหมนะครับ มาพร้อมยางซอฟนะครับ สวยๆเลยนะครับ ล้อเป็นแบบ monoblock นะครับ รถเพิ่งเข้ามาถึงบริษัทเพชรยนต์นะครับ ช่วงล่างเดิมนะครับ โช้คคอยสปริงปีกนกบนล่างเดิมหมดนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ คันนี้ราคา ห้าเก้าเก้า เท่านั้นเองนะครับ โป่งล้อเป็นแบบแปะนะครับ ไม่ได้ต่อตัวถังนะครับ อ๋อ ผมรู้แล้ว อันนี้มันเป็นสำนักแต่ง เฉพาะของโตโยต้าเลย ก่อนหน้านี้เคยมีคันหนึ่งสีดำเข้ามานะครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ นะครับ กระจกมองข้างก็เป็นนี่ครอบโครเมียมนะครับ ตรงปลายมีไฟเลี้ยวนะครับ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ หน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ มือเปิดโครเมียมนะครับ มีกาบบันไดด้านข้างมาให้ด้วยคันนี้นะครับ สวยมากนะครับคันนี้นะ ราคาถูกมากๆนะครับ สติกเกอร์อะไรตรงนี้น่าจะแปะหลอกมานะครับ อันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ อี นะครับ เป็นตัวธรรมดานะครับ เจ้าของเดิมก็แปะมาให้ดูแบบสวยนะครับ ด้านหลังก็เป็นดัมเบรกนะครับ สวยมากคันนี้นะ รู้สึกเหมือนจะได้ยินเสียงเมื่อวานนะ น่าจะมีการเดินท่อเป็นสแตนเลสทั้งเส้นมานะครับ นี่เลขคัสซีเดิมๆนะครับ เดี๋ยวก้มไปดู เห็นแวบๆนะเนี่ยเหมือนจะมีปลายท่อนะครับ ตรงโป่งตรงนี้ก็เป็นแบบแปะนะครับ แปะไปแล้วก็มีซิลิโคนยาอย่างดีนะครับ สวยๆเลยนะครับ ด้านหลังอย่างหล่อนะครับคันนี้นะโอ้โหแดดจ้ามากเลยนะครับ คันนี้เป็นมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ อี โลโก้ครบทุกจุดนะครับ แล้วก็แปะตกแต่งตรงนี้มาเป็น ฟลูติโนนะครับ แล้วก็โลโก้รีโวใหญ่ๆ มือเปิดโครเมียมไฟเบรกดวงที่สามนะครับโอ้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจในตัว Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ อี คันนี้ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ นี่นะผมบอกเลยหล่อมากนะครับ แผงประตูเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีเทานะครับ ตรงนี้หุ้มด้วยผ้านะอันนี้รถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ รถเพิ่งเข้ามาถึงเลยนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บาน ออโต้บานคนขับ เซ็นทรัลล็อกนะครับ อันนี้กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปรับไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ ตัวคอนโซลก็เป็นคอนโซลตรงรุ่นเลยนะครับ Revo ปีสิบแปดนะครับ ปีสิบแปดจดสิบเก้าก็คือผลิตปลายปีสิบแปดนะครับ แต่น่าจะได้จดลงเล่มเป็นปีสิบเก้านะพวงมาลัยหนังแท้สามก้านสวยๆนะครับ แอร์แบ็คคู่หน้านะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ฝั่งนี้ Entertainment นะครับบลูทูธรับสายวางสายอะไรได้หมดนะครับ หน้าจอเรือนไมล์เดิมแท้โรงงานนะครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้ไมล์แปดหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นนะครับ มีไฟเตือน Passenger Airbag แล้วก็เป็นหน้าจอแบบกดได้ตรงนี้นะครับ เป็นจอที่ตัว Minor Change ก็จะเหมือนในรถเก๋งพวกอันติสอ่ะ เป็นปีสิบเจ็ดขึ้นไปจะได้หน้าจอแบบนี้นะครับ ช่องแอร์เดิมๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปิดแบบว่าเอาไว้ปิด ปิดช่องแอร์ เปิดช่องแอร์นะครับ ซ้ายขวาใช้เหมือนกันนะครับ ด้านบนก็มี cool box ไหมน่ามี cool box มาด้านในซ้ายสุดนู่นที่ที่เป็นตารางตารางนะครับ ด้านล่างก็เปิดได้นะครับสำหรับ Revo นะครับ รถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ คันนี้ผมแจ้งตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้มือเป็นแอร์ออโต้ <laughs> เป็นแอร์ manual นะครับนี่เป็นแอร์ manual นะ อุณหภูมิความแรงนะครับ แล้วก็ทิศทางนะครับ ส่วนตรงนี้เป็น power outlet มีมาให้สองฝั่งนะครับ ช่องเก็บของก็เยอะนะครับ มีทั้งตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมเกียร์หก speed นะครับ เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ สวยๆเลยครอบคันเกียร์เป็นสีเทานะครับ แล้วก็มีถุงเกียร์เป็นหนังแท้นะครับ ให้อารมณ์สปอร์ตมากๆนะครับ แล้วก็แน่นอนที่พลาดไม่ได้ก็คือ ค่ายโตโยต้าต้องมีปุ่ม Eco Mode และ Power Mode นะครับ ก็เพิ่มอัตราการตอบสนองของคันเร่งนะครับ ให้แบบบางทีเนี้ยคันเร่งจะติดเท้ามากเลย ถ้าคันนี้ก็จะประหยัดน้ำมันนะครับ ตรงนี้ ก็เวลาเราแตะเบาๆมันก็จะหน่วงๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้านะครับ หลังคาเป็นสีเบจนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้า two-tone ลายญี่ปุ่นนะครับ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจออกรถก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูดีกว่า นะครับ ไม่รู้ว่าเขาทำความสะอาดหรือยังนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งมาถึงเมื่อวานนะ เห็นพร้อมกันเลยนะครับ ที่จริงมีล็อกโคมาอีกคันหนึ่งนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวรอน้องเขาถ่ายเสร็จก่อนนะครับ อ่า นี่ครับโยนโยนนิดนึงนะครับ เหมือนเดิมนะ ตรงนี้ก็เป็นชุดห้องเครื่องของเขานะครับ กับ Toyota Revo สองจุดสี่ อี คันนี้นะครับ ห้าเก้าเก้า ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ ไมล์ แปดหมื่น เท่านั้นเองนะครับ หล่อมากนะครับ คันนี้นะ ตัวเครื่องยนต์ก็เป็น บล็อกเดียวกับที่อยู่ใน Fortuner นะครับ แต่รหัสเครื่องยนต์จะเรียกต่างกันนะครับ คันนี้นะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ เดิมๆเลยนะครับ โลโก้ Toyota ยังอยู่นะครับ ฝากระโปรงไม่มีขยับน็อตไม่มีไขเลยนะ เห็นไหมนะครับ แก้มซ้ายขวาเดิมๆหมดนะครับ ปั๊มบงปั๊มเบรกอะไร mark เดิมอยู่หมดนะครับ อ๋อคันนี้มีการ น่าจะเปลี่ยนท่อมานะ ถ้าที่จริงตรงนี้จะเป็น catalytic นะครับ อันนี้ก็เดินเป็นสแตนเลสลงไปใต้ล่างทั้งเส้นเลยนะครับ ก็อันนี้ต้องขอคนที่ รับได้แล้วกันนะครับ ผมแจ้งอย่างนี้ก่อนขอคนที่รับได้นะครับ ท่อเป็นสแตนเลสทั้งเส้นเลยนะครับ สแตนเลสสามศูนย์สี่แท้ๆนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ แก้มซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ ตัวรถนี่สวยๆเลยคันนี้นะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะ ดูนะครับ ไม่มีรอยไขเลยนะ ใหม่ๆสวยๆเลยคันนี้นะครับ เป็นแบตน้ำนะครับ นี่นะครับ สวยมากเป็นแบตของ เอฟ บี นะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับ สวยงามขนาดนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ต้องการหารถมือสองไว้ใช้งานนะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ โอ้โหฝากระโปรงหนักมากเลย นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ผมเนสเพชรยนต์นะครับ มีรถสวยนะครับ คัดเกรดคุณภาพทุกคันทุกวันนะครับ คันนี้เป็น Revo สองจุดสี่ อี นะครับ Prerunner นะครับ ปี สิบแปดจุดสิบเก้า เลขไมล์ แปดหมื่น เท่านั้นเองนะครับ ยังไงก็ต้องฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ ใครที่กำลังหารถและแคมเปญเยอะๆก็เข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์ได้นะครับ หรือโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ออกได้ทุกอาชีพแน่นอนนะครับ ดันทุกคันนะครับ ใครอยากออกรถอยากมีรถได้ใช้นะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับ ยังไงก็ต้องฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะครับ สองจุดสี่ อี ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ ไมล์ แปดหมื่น ครับ ราคา ห้าเก้าเก้า สวัสดีครับ